สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็คลิปนี้นะครับก็น่าจะสั้นๆนะเป็นคลิปวิธีการ รีเซ็ตนะครับหูฟังรุ่นนี้นะครับ Sabbat นะครับรุ่น E16 นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่า ในคู่มือเขาไม่ได้แจ้งวิธีการรีเซ็ตไว้นะฮะผมก็เลยก่อนหน้านี้ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับทีนี้เพิ่งไปค้นหาวิธีการรีเซ็ตมานะครับก็เลยจะนำมาแจ้ง สมาชิกนะครับแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่พบเจอปัญหาแบบ หูฟังไม่เชื่อมต่อหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอ อนุญาตตอบคำถามในคอมเมนต์บางอันที่ผมพบเจอในนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่งงกันนะก็คือการรีเซ็ตนี่นะครับรีเซ็ตหูฟังเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับทุกยี่ห้อเลยนะครับสำหรับพวกหูฟังประเภทนี้นะครับการรีเซ็ตเนี่ยมันคือการที่จะคืนค่าโรงงานให้กับตัวหูฟังนะครับนั่นหมายความว่าหูฟังเราต้องอยู่ในอาการปกตินะครับซึ่งส่วนใหญ่อาการที่เราจะรีเซ็ตเนี่ยส่วนมากมันจะเกิดจากอาการที่เราพบเจอบ่อยๆก็คือหูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันเนี่ยคืออันดับแรกนะครับที่พบเจอนะ2ก็คือ เชื่อมต่อกันได้ใช้งานได้ปกติแต่ว่ามีสะดุดมีกระตุกอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลักเรายากอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยปัญหามันเกิดจาก cache ในระบบนะครับอย่างที่มันกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าส่วนมากอาการพวกนี้มันจะเกิดจาก หูฟังนะครับที่เราใช้งานมาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับหรือว่าเราอาจจะมีการใช้งานเชื่อมต่อหลายๆอุปกรณ์นะครับอาจจะเชื่อม iPad เชื่อมโทรศัพท์เชื่อมคอมพิวเตอร์เชื่อมนู่นเชื่อมนี่อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนยืมมั่งอะไรมั่งนะครับแล้วมันก็จะเกิดขยะสะสมในระบบเยอะๆนะครับก็ทำให้เกิดมันเกิดการทำงานผิดพลาดนะครับในส่วนของพวกเสียงกระตุกเนี่ยนะครับการรีเซ็ตก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับเป็นการคืนค่าโรงงานมันส่วนปัญหาที่หูซ้ายหูขวาไม่เชื่อมต่อกันเนี่ยโดยมากที่พบเจอเนี่ยสาเหตุ ที่เกิดจากการที่หูฟังซ้ายขวาไม่เชื่อมต่อกันเนี่ยเท่าที่ผมเจอจากปัญหาลูกค้ามาเนี่ยนะมันก็จะมีอยู่ 2-3 ปัญหานะฮะอันดับแรกคือ เราใช้หูข้างเดียวบ่อยๆนะครับจนตัวหูฟังมันเนี่ยมันก็เข้าใจว่า เราใช้ข้างเดียวนะครับมันก็จะไปตัดสลับเข้าไปอยู่ในโหมดการทำงานแบบข้างเดียวนะครับเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมันจะสามารถแยก pairing ได้นะครับสมมุติว่าเราเชื่อมต่อข้างเดียวข้างนี้เราอาจจะใช้อีกข้างเราให้แฟนใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะเกิดจากปัญหาพวกนี้พอเราจะกลับมารวมกันอีกทีก็ต้องทำการรีเซ็ตมันไม่งั้นมันก็จะไปจำค่าว่ามันใช้ทีละข้างอยู่นะครับส่วนอีกอันนึงที่ทำให้ปัญหาหูฟังไม่เชื่อมต่อกันซ้ายขวาก็คือการที่เราใช้นะครับจนแบตมันหมดนะครับคาหูเราไปเลยแบบนี้นะครับมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่มันหมดก่อนเสมอแหละนะครับพอมันหมดไปข้างหนึ่งเนี่ยพอมากลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ซ้ายขวามันจะไม่เชื่อมต่อกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ตเพื่อทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมกันนะครับ ก็เริ่มเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับอ๋อโทษนะฮะอีกนิดนึง ในส่วนของพวกปัญหาอื่นๆนะครับที่ reset ช่วยไม่ได้นะครับ ขอบอกไว้ในนี้เลยแล้วกันนะครับ ทุกรุ่นนะครับหูฟังทุกอันเลยคือปัญหาพวกแบตเตอรี่เสื่อมนะครับชาร์จไม่เข้าอะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่เกี่ยวกับการ reset นะครับ เพราะว่าการ reset เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไว้เนอะมันต้องหูฟังเราอยู่ในสภาพปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกระบบปกตินะครับ แต่ว่าถ้าตัวหูฟังมันมีปัญหาในการ reset มันจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้นะครับ เช่นพวกแบตเสื่อมนะครับ เปิดไม่ติดอะไรประเภทนี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเจอปัญหาพวกนี้นะครับ ถ้าหูฟังยังอยู่ในประกันนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะ ก็ส่งเคลมกับตัวแทนที่ซื้อมาได้เลยนะครับ ถ้ามันยังอยู่ในระยะประกันเขาอะนะ ก็ลองเช็คกับ ตัวแทนที่เราสั่งซื้อมาแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับขั้นตอนการ reset หูฟัง Sabbat E16 นะครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะฮะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเรายังเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะครับ มีรายชื่ออยู่แบบนี้นะครับ อันดับแรกให้เราทำการลบรายชื่อมันออกไปก่อนนะครับ ลบแบบนี้นะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ จะเป็น iPad iPhone หรือว่าเป็น iOS หรือ Android หรืออะไรก็ตาม มันจะลบแบบเดียวกันนะครับ ก็คือลบที่หน้า Setting แบบนี้แหละ ลองหาดูนะครับ มันจะมีให้เรากดลบอุปกรณ์ ลบการเชื่อมต่ออยู่ คือลบออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ให้เราทำการ หยิบหูฟังออกมาจากตลับก่อนแบบนี้นะครับ มันจะยังไงไม่รู้ละช่างมันนะครับ อยู่ใน state ไหนกระพริบรัวอะไรยังไงก็ได้ช่างมันนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่กลับไปที่ตลับ โทษทีนะฮะ <coughs> รอจนไฟสถานะในการชาร์จมันติดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเอานิ้วเนี่ยกดไว้สองข้างแบบนี้ กดปุ่มตรงกลางลงไปค้างไว้นะครับ สักประมาณ 10 วินาทีนะฮะ เดี๋ยวมันจะกระพริบ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เรายังคงค้างนิ้วไว้ก่อนนะครับ จนมันดับแบบนี้เราก็ปล่อย นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งไฟมันจะติดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้คือ reset เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ พอเราหยิบออกมานะครับ เดี๋ยวหูฟังมันจะทำการค้นหานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันเองใหม่รอสักครู่นึงนะ เดี๋ยวที่สุดแล้ววิธีการเช็คก็คือแบบนี้นะครับ หูมันจะติดข้างเดียวเห็นไหมฮะ เพราะว่าข้างนี้มันเชื่อมต่อกับข้างนี้แล้วนะครับ เท่ากับว่า หูฟังที่จะรอเชื่อมต่อก็จะมีอยู่แค่ข้างนี้ข้างเดียวนะครับ ถ้า state มันเข้าแบบนี้นะครับ ก็คือว่าใช้งานได้ reset เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้เรามาดูรายชื่อที่เราจะเชื่อมต่อเห็นไหมครับว่ามันจะปรากฏขึ้นมาเป็น Sabbat E16 ชื่อเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย ก็หลังจาก reset ใหม่นะครับ แนะนำว่าต่อให้ไม่มีปัญหาก็สามารถ reset ได้นะ เพราะว่า เราใช้ไปสักระยะหนึ่งมันมีขยะในระบบเยอะนะฮะ เรา reset ใหม่เนี่ยมันจะทำให้การเชื่อมต่อกลับมารวดเร็วเหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับท่านที่พบเจอปัญหาอย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นนะ ก็สามารถ นำเอาวิธี reset เนี่ยไปแก้ปัญหาหูฟังไม่เชื่อมต่อหรือว่าเชื่อมต่อแล้วกระตุกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ Sabbat E16 นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่พบเจอปัญหานี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเช่นเคยนะ ถ้ามันมีปัญหาหรือว่า มีอะไรอยากจะติชมหรือพบเจอปัญหาอะไรที่ผมยังไม่เคยพูดไปนะก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะเอาคำถามเหล่านี้มารวมๆแล้วก็ตอบให้อีกครั้งนะครับแทรกๆไปกับ คอนเทนต์อื่นๆเลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าพวกนี้นะครับก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับอย่าง Shopee นะก็จะมีสินค้านะครับน้องๆทีมงานเขาลงสินค้าไว้เยอะเลยลองแวะเข้าไปดูได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ